โพเชมสกี้เหลืออีกสามวิ
Curry comes free.
จับหมุนซ้ายยิง
Puts up a three-pointer.
สโโอ้โห ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสองเต้น เต้น โอ้โห
จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถดูเกม เอ็น บี เอ แล้วก็เชียร์ไปพร้อมๆกับเพื่อน
มันแน่นอน
เตรียมพบกับ เอ็น บี เอ Playback Official Partner ของ เอ็น บี เอ เป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้ทุกคนได้ดูเกม เอ็น บี เอ พร้อมฟังการพากย์ไทยของพวกเราทั้งสองคน
เพื่อนๆสามารถร่วมเชียร์และก็ร่วมพูดคุยกันแบบสดๆเพราะความสนุกของการรับชมกีฬาก็คือการได้รับชมไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น เพียงคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์สมัครเป็นสมาชิกของช่อง twenty-three Mania แล้วก็รอการถ่ายทอดสดเกมตามตารางที่กำหนดไว้ เท่านี้เองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถดูเกมไปพร้อมกับพวกเราแล้ว อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอก็มาอยู่กันทุกคนเช่นเคยค่ะโหก็จบกันไปแล้วนะคะแอดมินเอกับเกมแรกค่ะที่พวกเราพากย์กันสดๆใน Playback อยากจะบอกว่ามันเป็นมิติใหม่ของการชมบาสจริงๆนะคะแอดมินเอตัวเราสองคนที่เป็นคนพากย์เองเราไม่เคยดูบาสกับเพื่อนๆเราสนุกแบบนี้มาก่อน
จริง สนุกมากครับ
เป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถคุยโต้ตอบกันกับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆก็ live chat มานะแต่ยังไม่มีใครขึ้นมาคุยกับพวกเราเลยนะเดี๋ยวเรามารอดูว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะ
<laughs> ใช่ อืม
พรุ่งนี้นะคะเราก็จะลงพากย์กันอีกค่ะ เป็นเกม แอล เอ Lakers เปิดบ้านรับการมาเยือนของ San Antonio Spurs สิบโมงครึ่งเดี๋ยวเรามารอดูว่าวันพรุ่งนี้จะมีใครเนี่ยขอ request ขึ้นมาเปิดหน้าคุยกับพวกเราบ้างไหม
อืม
แล้วก็เหมือนเคยค่ะ เราแจก เอ็น บี เอ League Pass ยี่สิบ สิทธิ์ในทุกๆเกมสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะแจกก่อนที่จะเริ่มเกมเกมเริ่ม สิบโมงครึ่งเราจะเปิดแจกตั้งแต่ช่วง สิบโมงยี่สิบ นะคะก็จะร่วมตอบคำถามกันค่ะว่าใครตอบคำถามได้เนี่ยก็รับไปเลย
ครับ
เอ็น บี เอ League Pass สำหรับเกมนั้น สามารถดูพวกเราพากย์แล้วก็ชมเกมไปด้วยพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นอะไรที่สนุกมากๆแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่
อืม
เอ็น บี เอ เนี่ยกลับมาทำการแข่งขันหลังจาก All Star Break ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเกม Golden State Warriors เจอกับ แอล เอ Lakers เดี๋ยวเราไปฟังข่าวข่าวที่น่าสนใจกันสักหน่อยค่ะ
เริ่มกันที่ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยนะครับสั่งลงโทษห้ามทำการแข่งขันของไอเซสจวตสามเกมเนื่องจากตัวของเขาเนี่ยมีการปล่อยหมัดนะครับใส่ดรูยูแบงค์เซนเตอร์ของ
อืม
Phoenix Suns ก่อนหน้านี้ที่พวกเราตามข่าวกันอยู่ก็มีการโดนจับกุมนะครับมีการประกันตัวออกมาในท้ายที่สุดเนี่ยทาง เอ็น บี เอ ก็สะสมข้อมูลนะครับสืบสวนหาข้อมูลต่างๆแล้วก็สั่งลงโทษครับซึ่งมูลค่าสามเกมที่ไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันเนี่ยทางทีมก็ไม่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยนะครับเขาสูญเสียรายได้ไป
ค่ะ
หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อยหกสิบหก เหรียญหรือถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็กว่า สามจุดเก้า ล้านบาทเนี่ยนะครับมหาศาลมากๆเลยแม้ว่านักกีฬาเหล่านี้เนี่ยจะหาเงินได้มากมายแค่ไหนก็ตามนะครับแต่เจอการโดนห้ามทำการแข่งขันสูญเสียรายได้แบบนี้หรือว่าจะเป็นค่าปรับใดๆก็แล้วแต่เนี่ยก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่มหาศาลมากๆเลยครับ
ก็น่าจะเป็นบทเรียนได้เลยทีเดียวนะคะมิเน่เจอไปกว่า สี่ ล้านบาทค่ะโหโหจริงๆ
อืม
ทีนี้เราเข้าสู่เกมมาซะหน่อยนะคะ เรามาดูเกมที่ผู้เล่นเนี่ยมีผลงานเด็ดๆกันเริ่มกันที่เดนเวอร์นักเก็ตก่อนเลยค่ะ วันนี้นำวอชิงตันวิซาร์ดแบบม้วนเดียวจบเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบ ปิดซีรีส์ด้วยการปกติชนะ สอง เกมรวดนิโคลาโยคิชสุดยอดขนาดไหนมิเน่เล่าให้เพื่อนฟังหน่อยสิคะ
ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับนิโคลาโยคิชในวันนี้เนี่ย นอกจากทำ triple double แล้วนะครับ ถือว่าเป็นครั้งที่ สิบหก ของตัวเขาในฤดูกาลนี้ เป็นรองเพียงแค่โดเมนทัสซาโบนิสเพียงแค่คนเดียว แต่การทำ triple double ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการยิง field goal แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เขาทำไป ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบเก้า rebound กับ สิบห้า แอสซิสต์นะครับ
สุดยอด
สุดยอดครับ นี่ไม่ใช่การทำ triple double แบบยิง field goal ร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกของตัวนิโคลาโยคิชเองนะครับ
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นครั้งที่ สี่ และในรอบ สี่สิบ ปีหลังสุดเนี่ยก็ถือว่ามากที่สุดแล้วล่ะครับ อีกคนหนึ่งที่สามารถทำได้มากกว่า หนึ่ง เกมนะครับนั่นคือรัสเซลเวสต์บรูกมากไปกว่านั้นในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้ม สิบห้า rebound สิบห้า แอสซิสต์ด้วยการยิง field goal แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือคนแรกในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ที่สามารถทำได้ ทุกอย่างดูง่ายไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการ floater การยิงระยะกลาง
อือหือ
การส่งให้กับเพื่อน การ rebound นิโคลาโยคิชทำให้ทุกอย่างดูง่ายไปหมดเลย นี่ถือว่าเป็นสาเหตุสำคัญเลยครับว่าทำไมเดนเวอร์นักเก็ตส์ในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขายังคงมีโอกาสป้องกันแชมป์สามารถคว้าแชมป์สมัยที่ สอง ของตัวเองติดต่อกันได้ก็เพราะนิโคลาโยคิชเนี่ยแหละครับ
จริงค่ะแฟนอย่างพวกเราดูนะคะ ก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าทำไมเนี่ยถึงหมุนนิดนึงก็ได้แต้มแล้วนะคะ ทั้งการทำแต้มการ rebound การ assist ให้กับเพื่อนทุกอย่างเนี่ยมันดู smooth มากๆ
มากไปกว่านั้นตัวของนิโคลาโยคิชเนี่ยนะครับถือว่าเป็นนักกีฬาคนที่ สาม ที่สามารถเจอกับทีมตรงข้ามแล้วทำ triple double ได้อย่างน้อย หนึ่ง เกมครบทุกทีมในลีกเลย อีก สอง คนที่ทำได้นะครับนั่นคือ lebron เจมส์แล้วก็รัสเซลเวสต์บรูกก่อนที่จะมาเป็นตัวของนิโคลาโยคิชในเกมวันนี้ต้องบอกว่าเดนเวอร์เนี่ยมาดีมากๆนะครับอย่างที่แอดมินตูนพูดนำแบบม้วนเดียวจบเลยครับการทำแต้มในพื้นที่วงในวันนี้ของเดนเวอร์เนี่ยเฉียบคม พวกเขาทำได้สูงถึง แปดสิบแปด แต้มนี่ถือว่ามากที่สุดของพวกเขาในฤดูกาลนี้เลยนะครับ ชัยชนะในวันนี้เนี่ยทำให้เดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยหยุดการพ่ายแพ้ สาม เกมติดก่อนที่จะเข้าสู่ออลสตาร์เป็นที่เรียบร้อย ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับพวกเขาเคยแพ้ สาม เกมติดมาแล้วก่อนหน้านี้
อือฮึ
และหลังจากที่แพ้ สาม เกมติดเนี่ยเดนเวอร์นักเก็ตชนะ เก้า เกมจาก สิบ เกมเลยนะครับ ดังนั้นในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูผลงานของเดนเวอร์นักเก็ตกันต่อครับ
เราขยับไปดูผลงานอันยอดเยี่ยมนะคะ ของคู่หูลูกาดอนชิกับไครีเออร์วิงที่เปิดบ้านรับการมาเยือนฟีนิกซ์ซันทำให้ตอนนี้ค่ะดัลลัสแมฟเวอริกส์ชนะ เจ็ด เกมติดต่อกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามนะคะ ลูกยากๆรวมไปถึงการยิง สาม คะแนนลูก้ากับไครีเนี่ยเหนือกว่าเคดีแล้วก็บุ๊กเกอร์จริงๆ
จริง
เสียใจไหมคะเกมนี้
เซ็งเหมือนกันครับ
แอบแอบพักไปแล้วก็แอบดูแต้มไปนะ
ใช่ใช่
<laughs> ลุ้นอยู่เหมือนกันในท้ายที่สุดค่ะ ก็เป็น Dallas Mavericks นะคะที่เอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติชนะ Phoenix Suns ไป สองต่อหนึ่ง ค่ะ การพ่ายแพ้วันนี้ทำให้ Phoenix Suns ของ เอ็น บี เอ ตกไปอยู่ในพื้นที่ Play-in เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ต้องบอกว่าเซ็งจริงๆนะครับ แต่ว่า Phoenix Suns เนี่ยมาหลุดในช่วงครึ่งหลังจริงๆครับ ผู้เล่น สอง ตัวหลักของทีมเนี่ยอย่างในวันนี้เนี่ยเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยพยายามทำแต้มเต็มที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ทำไป สามสิบห้า แต้ม ห้า rebound กับ เจ็ด แอสซิสต์ร่วมกับเควินดูแรนต์ครับอีก ยี่สิบสาม แต้ม แต่ว่าสอง
อืม
คนนี้เนี่ยทำแต้มรวมกันเป็นรองนะครับเป็นรอง สอง ตัวหลักของทาง Dallas Mavericks นั่นคือลูกาดอนชิตแล้วก็ไครีเออร์วิง
ค่ะ
วันนี้ตัวของลูก้าเนี่ยสี่สิบเอ็ด แต้ม ยิง สาม คะแนนลงไป หก ลูก ในขณะที่ไครีวันนี้ ยี่สิบเก้า แต้ม ยิง สาม คะแนนลงไปอีก ห้า ลูก เฉพาะ สอง คนนี้เนี่ยนะครับทำแต้มรวมกันถึง เจ็ดสิบ แต้มพบมากกว่า สอง ตัวหลักของ Phoenix Suns คนที่เหลืออื่นๆเนี่ยก็เสริมการเล่นของ สอง คนนี้ได้ดีกว่าคนที่เหลืออื่นๆของ Phoenix Suns ที่จะมาเสริมการเล่นของบุ๊กเกอร์แล้วก็ทางเควินดูแรนต์ตอนนี้แบรดลีย์บิลเนี่ยมีการบาดเจ็บอีกแล้วนะครับเขาบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ยถือว่าเป็นการบาดเจ็บที่ไม่ได้รุนแรงนะครับแต่เป็นการบาดเจ็บที่ค่อนข้างจุกจิกนิดนึงคือจะต้องให้หายขาดจริงๆถ้าเกิดรู้สึกดีขึ้น
อือฮึ
แต่ว่าจริงๆแล้วยังไม่หายขาดแล้วกลับมาลงสนามเนี่ยถ้าเกิดเจ็บอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคราวนี้จะยาวกว่าเดิมอีกดังนั้นเนี่ยทางทีมก็ต้องระวังให้ดีนะครับให้แบรดลีย์บิลเนี่ยหายขาดจริงๆแล้วค่อยกลับมาเสริมทีมตอนนี้ต้องเหนื่อยกันต่อเลยครับนี่คือความสำคัญในฤดูกาลปกตินะครับหลายๆคนถามเข้ามาครับว่าทำไมสถิติแพ้ชนะเนี่ยของทั้ง Phoenix Suns แล้วก็ Dallas Mavericks เนี่ยเท่ากัน สามสิบสาม ชนะ สามสิบสาม แพ้ ยี่สิบสาม แต่ทำไม Phoenix Suns ถึงตกมาอยู่ในพื้นที่ Play-in ทาง Dallas ได้กลับขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ Play-off ต้องบอกว่าการพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยแหละครับมันเลยมีผลเพราะว่าในซีรีส์ฤดูกาลปกติ Dallas เหนือกว่า สองต่อหนึ่ง นี่คือความสำคัญในเกมฤดูกาลปกติมากๆเลย พวกเขาได้ได้ พี เจ Washington แบบนี้ครับก้าวขึ้นมาเสริมเราเห็นทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ในฐานะตัวสำรองนะครับภาพรวมวันนี้ต้องยอมรับว่า Dallas Mavericks ทำได้ดีจริงๆครับ
ลูก้านี่สุดยอดจริงนะคะ จบเกมวันนี้ผลงานประทับใจแบบนี้ทำให้เขากลายเป็นคนที่ สอง ในรอบ สี่สิบ ปีที่สามารถทำแต้มได้ระดับอย่างน้อย หมื่น แต้ม สามพัน rebound สามพัน แอสซิสต์ค่ะ
อือหือ
โอ้โห ก่อนที่จะอายุ ยี่สิบห้า ปี ลูก้าเนี่ยจะอายุ ยี่สิบห้า ปีในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ คนแรกเนี่ยไม่ต้องสืบ lebron เจมส์ค่ะ The King ของพวกเรานั่นเอง
พอพูดถึงผลงานยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับอีกเกมหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนี่คือการเจอกันระหว่าง โอ เค ซี Thunder นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือน แอล เอ Clippers แอล เอ Clippers กับ
ค่ะ
โอ เค ซี Thunder เนี่ยทุกคนทราบกันดีว่าย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยพวกเขามีการเทรดกันเกิดขึ้นนั่นคือทาง โอ เค ซี เนี่ยส่งทางพอจอชนะครับไปอยู่กับ แอล เอ Clippers เพื่อที่จะได้เล่นร่วมกับคาวายเลเนอร์ดและทาง แอล เอ Clippers เนี่ยก็ส่งเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์มาอยู่กับ โอ เค ซี Thunder เวลาผ่านไปครับตอนนี้เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ย ก้าวขึ้นมามีผลงานที่สุดยอดระดับลุ้น เอ็ม วี พี ได้แบบสบายๆเลยและเพื่อนๆลองดูครับในเกมวันนี้เนี่ยตัวของเชนะครับเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ย ทำไปถึง สิบเก้า แต้ม
อือฮึ
โดยการยิง field goal สูงส่งระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยทาง โอ เค ซี Thunder เนี่ยนำ แอล เอ Clippers อยู่เพียงแค่ สอง แต้ม แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับทาง โอ เค ซี Thunder เนี่ยก้าวขึ้นมาคุมเกมอยู่แบบเบ็ดเสร็จมากๆเลยในท้ายที่สุดวันนี้เอาชนะไปได้แบบเหนือชั้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าต่อหนึ่งร้อยเจ็ด ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติครับชนะไป สองต่อหนึ่ง ตัวของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับทำไป สามสิบเอ็ด แต้ม แปด rebound โดยการยิง field goal สูงส่งถึง ห้าสิบ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ยิง สาม คะแนนลงไปอีก สาม ลูก เรียกว่าครบเครื่องมากๆนะครับ ทั้งเกมรุกเกมรับเราเห็นจังหวะลูกหากินของตัวเขาครับจังหวะข้ามเข้าไปเร็วๆ
อือฮึ
แล้วดึงจังหวะกลับมา แล้วก็ยิงระยะกลางเป๊ะมากๆครับ
อืม
นี่คือเชกิลเจส และยังมีคนอื่นๆนะครับที่ก้าวขึ้นมาเสริมให้กับ เอส จี เอ ครับไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวของ เจ ดับ นะครับ เจ ดับเจเลนวิลเลียมเนี่ยก็ดีวันดีคืนจริงๆครับวันนี้อีก
ค่ะ
สิบแปด แต้มลูเกนดอสนอกจากเกมรับแล้ววันนี้ยังมีแต้มอีก สิบเก้า แต้มที่สำคัญเชตโฮมเกรนครับ โอ้โห คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ double double สิบเจ็ด แต้ม สิบ rebound กับ สาม บล็อก การบล็อกเนี่ยเป็นรองอยู่แค่คนเดียวครับ ในในในบรรดา rookie ด้วยกันเองนี่คือเวมบี้วิกเตอร์วัมบันยาม่าเนี่ยแหละครับ
อือฮึ
พอมารวมพลังหนุ่มกันแบบนี้ปุ๊บ ก็เลยทำให้ โอ เค ซี Thunder เนี่ยกลายเป็นทีมที่เด็ดขาดมากๆเลยในฤดูกาลนี้ มากไปกว่านั้นในเกมวันนี้เราได้เห็นการลงสนามเกมแรกนะครับของกอร์ดอนเฮเวิร์ดปีกสุดหล่อครับ
อือฮึ
ที่มีการเทรดจากชาร์ลอตฮอร์เนสมาอยู่กับทาง โอ เค ซี Thunder ในช่วงเส้นตายการเทรด วันนี้อาจจะยังช่วยอะไรทีมมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าการยิงยังคงผิดพลาด แต่ช่วย rebound ไป สี่ ครั้ง เชื่อเหลือเกินว่าประสบการณ์ของกอร์ดอนเฮเวิร์ดเนี่ยน่าจะมีประโยชน์ให้กับน้องๆในทีมได้อย่างแน่นอนครับ
ไม่แปลกใจเลยนะคะ ฟังแอดมินเอพูดถึงเชด้วยแววตาที่แบบเป็นประกายแบบนี้ค่ะว่าทำไมแอดมินเอถึงให้เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยเป็นเต็งหนึ่งในการคว้ารางวัล เอ็ม วี พี รางวัลทรงคุณค่ายอดเยี่ยมส่วนตัวเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นเกียรติมากๆ แต่ว่าแปลกใจว่าทำไมแอดมินเอถึงไม่เชื่อว่า โอ เค ซี Thunder เนี่ยจะไปได้ถึง เอ็น บี เอ Finals
ยังครับ
และบอกใน Playback แล้วด้วยนะ ถ้าหากว่า โอ เค ซี Thunder สามารถไปได้ถึง เอ็น บี เอ Finals เขาบอกว่าเขาจะไปที่หน้าสนามเลยค่ะ ซื้อเสื้อเชมาแล้วก็คำนับ สาม ทีทีมงานแคปไปเรียบร้อยแล้ว เอาเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นคลิปมาค่ะเป็นหลักฐานให้กับเพื่อนๆ
ถ้ามีโอกาสไปนะ
ให้ทีมงานขึ้นคลิปมาเป็นหลักฐานให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้เก็บเอาไว้เลยทีเดียว
ได้ครับ ยังไม่น่าจะเข้า เอ็น บี เอ Finals แต่ถามว่าเขาเก่งไหมเก่งมาก
เก่ง
แต่ถ้าเกิดทำได้
จะ
ถ้าเกิดได้แล้วเราได้ไป Finals
จะทำอย่างไร
จะไปคารวะ
กี่ที
อาจจะซื้อเสื้อเชแล้วก็วางเสื้อเชไว้ข้างหน้า แล้วก็คารวะสามที อย่างนี้เลย จริงๆครับ
ทีนี้ค่ะเราขยับไปต่อกันที่เกมต่อไปพอพูดถึง Playback แล้วเรามาพูดถึงเกมที่พวกเราเนี่ยภาคไทยนะคะบรรยายไทยแล้วก็พูดคุยร่วมกับเพื่อนๆใน Playback Golden State Warriors เปิดบ้านรับการมาเยือน แอล เอ Lakers ค่ะ ถือเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง จาก สี่ ครั้งที่ทั้งคู่ต้องเจอกันในฤดูกาลนี้ครั้งแรกเป็น แอล เอ Lakers ที่ชนะมาได้ใน Double โอ ที เป็นเกมที่ปวดใจมากๆของ Stephen Curry แต่ว่าวันนี้ค่ะ Lakers พวกเขาไม่มี lebron เจมส์เนื่องจากมีอาการเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซ้ายนะคะทางทีมก็ให้เบรกไปก่อนค่ะส่งเกมนั้นพอๆกันในช่วงแรกค่ะ Lakers ได้ เอ ดี โจมตีวงในแล้วก็เกมรับในขณะที่ Golden State Warriors ได้ความร้อนแรงของ Stephen Curry ที่แป๊บเดียวยิง สาม คะแนนไปถึง สี่ ลูก Lakers เป็นรองแต่ก็พยายามเกาะแต้มตามตลอดทั้งเกมเลยตามอยู่ที่ระดับ เก้าถึงสิบเอ็ด แต้มก่อนที่จะมาหลุดในช่วงท้าย quarter ที่ สอง แล้วก็ quarter ที่ สาม ค่ะตามระดับ สิบห้าถึงสิบหก แต้มแม้ว่า เอ ดี จะพยายามอย่างไรก็ไม่ไหวเพราะว่า Lakers มีแค่ Austin Reaves กับ D-Lo เองนะคะ คนอื่นนี่ก็ไม่สามารถทำแต้มอะไรช่วยได้มากค่ะ Warriors เอาคืนได้อย่างที่มิดเอคาดจริงๆ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบ ตีเสมอซีรีส์ฤดูกาลปกติ หนึ่งต่อหนึ่ง โอ้โห lakers ที่ไม่มี lebron เจมส์วันนี้นี่ไม่ไหวจริงๆนะคะเอมิเน่
คือจริงๆแล้วในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดมองกันในภาพรวมเนี่ยยามที่ แอล เอ Lakers ไม่มี lebron เจมส์เนี่ยพวกเขาชนะได้ถึง ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แต่ถามว่าทำไมสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามีแอนโทนีเดวิสเนี่ยแหละตามปกติแล้วเนี่ยยามที่ไม่มี
ค่ะ
lebron เจมส์ย้อนกลับไปก็มักจะไม่มีแอนโทนีเดวิสมันก็เลยทำให้ผลงานของทีมยามที่มี
อือฮึ อ่า
lebron เนี่ยผลงานยิ่งย่ำแย่ครับ
อือฮึ
แต่ครั้งนี้เนี่ยพวกเขาไม่มี lebron จริงแต่มีแอนโทนีเดวิสที่ลงสนามค่อนข้างต่อเนื่องมากในฤดูกาลนี้จึงทำให้เปอร์เซ็นต์ยามที่ไม่มี lebron ในสนามเนี่ยเราเห็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยามใดก็ตามที่พวกเขามี lebron อยู่ในสนามเนี่ยชัยชนะของ lakers จะดีขึ้นอยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าความคาดหวังของแฟนๆมากแล้วนะครับในเกมวันนี้เราจะเห็นกันชัดเจนเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าบอลเนี่ยไปไม่ถึงแอนโทนีเดวิสในพื้นที่วงในปุ๊บเนี่ยแต้มของ
อือฮึ
แอล เอ Lakers จะไม่ค่อยเดินไม่ค่อยเดินนั่นเป็นเพราะว่าการยิงสามคะแนนวงนอกของพวกเขาไม่ดีเลยครับทั้งๆที่มีโอกาสยิงหลายต่อหลายครั้งมากๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมไปพร้อมๆกับพวกเราใน Playback เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะอืม
จะเห็นเลยว่าโอ้โหเซตกันก็ดีเซตจนโล่งอ่ะ
อืมโฟลบอลก็ดีนะ
แต่กลับกลายเป็นว่าอย่างทอร์เรนส์ปรินเนี่ยก็พลาด
อืม
รวมไปถึงดีแอนเจโล รัสเซลเนี่ยก็พลาดค่อนข้างเยอะทั้งๆที่ในช่วงสิบเกมหลังสุดเนี่ยนะครับตัวของดีแอนเจโล
ค่ะ
รัสเซลเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการยิงสามคะแนนลงเนี่ยต่อเกมเนี่ยประมาณสามลูกวันนี้ทำได้แต่กว่าจะทำได้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยดีมันก็เลยทำให้ช่องว่างของแต้มเนี่ยโดนนำไปค่อนข้างเยอะในส่วนการบาดเจ็บของ
อือฮึ
lebron เจมส์นะครับที่หลายต่อหลายคนค่อนข้างกังวลตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของ lebron เนี่ยข้อเท้าซ้ายเนี่ยไม่ได้เป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเขาถือโอกาสครับเขาใช้โอกาสที่เบรกเบรก lebron ตั้งแต่เกมที่เจอกับยูทาห์แจ๊สก่อนที่จะเข้าสู่สัปดาห์ออลสตาร์แล้วก็ใช้ช่วงเวลาสัปดาห์ออลสตาร์เนี่ยทำทรีทเมนต์รักษาอาการบาดเจ็บที่หลงเหลืออยู่เนี่ยให้ได้มากที่สุดและตัวของ lebron เนี่ยก็ลงสนามการแข่งขันในออลสตาร์แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับประมาณครึ่งเดียวเนี่ยสิบสี่นาทีเนี่ย แล้วก็ทำทรีทเมนต์ยาวรวมถึงเกมวันนี้ด้วยเพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าถ้าเกิดทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ย แล้วรอในฤดูกาลที่เหลืออยู่สภาพร่างกายสภาพข้อเท้าของ lebron จะดีขึ้นมากๆเลยดีกว่าให้มันลงในเกมวันนี้
อืม
ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะชนะหรือเปล่าสู้เบรกไปก่อน
ค่ะ
รักษาให้ดีที่สุดแล้ววันวันพรุ่งนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็น lebron ลงสนามในเกมที่เจอกับซานแอนโทนิโอสเปอร์ก็เป็นไปได้
ก็คือเหมือนกับว่าพยายามหาเวลาเพื่อให้ lebron เจมส์เนี่ยได้เบรกยาวที่สุดเพื่อจะ
ที่สุด
recover ข้อเท้าของตัวเขาเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีแล้วก็เหมาะเจาะมากๆเลยนะคะพี่เน่
ใช่ครับ แต่ก็ถือว่าพลาดไปนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยทำให้ แอล เอ Lakers ไม่ไม่สามารถชนะสี่เกมติดต่อกันได้จุดนี้ต้องชื่นชมการเล่นของ
อืม
Golden State Warriors จริงๆครับวันนี้เนี่ยพวกเขามาดีจริงๆเริ่มจาก steph เลยครับออกตัวได้อย่างร้อนแรงเหลือเกิน
โหดมากอะใจร้ายมาก
แป๊บเดียวจริงๆ อย่างที่แอดมินตูนพูดครับแป๊บเดียวจริงๆนะครับยิงสามคะแนนลงไปสี่ลูก
ค่ะ
ครึ่งแรกเนี่ยทำไปถึงยี่สิบห้าแต้มจบเกมในวันนี้ทำไปสามสิบสองแต้มกับแปดแอสซิสต์เรียกว่าเป็นการทำแต้มแบบแฟนๆสบายใจเลยนะครับยิงเสร็จเนี่ยโอ้โหมียิ้มวันนี้ดีดจริงๆและด้วยการแอสซิสต์แปดครั้งในวันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ตัวของ steph เนี่ยนะครับสามารถมีการแอสซิสต์แตะระดับ หกพัน ครั้งในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาได้และด้วยการทำแอสซิสต์แตะระดับ หกพัน ครั้งนี้เนี่ยนะครับทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาคนที่แปดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ที่สามารถมีเกม รวมทั้งหมดนะครับทำแต้มได้แตะระดับ สองหมื่นสามพัน แต้ม โดยการแอสซิสต์แตะ หกพัน ครั้งแบบนี้ได้ อีก เจ็ด คนนี่นะครับระดับตำนานเทพๆทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นอย่างจอห์นแฮวิเชกนะครับออสการ์โรเบิร์ตสัน
อะฮะ
เจอร์รี่เวสต์โคบี้ไบรอัน lebron เจมส์รัสเซลเวสต์บรูกแล้วก็เจมส์ฮาร์เดนก่อนที่จะมาเป็นตัวของสเตฟเฟนเคอรีในเกมวันนี้เนี่ยนะครับเกมวันนี้ยิง สาม คะแนนลงไปถึง หก ลูกเลยนะครับ
โหดมาก
ยอดเยี่ยมจริงครับตั้งแต่ผ่านเส้นตายการเทรดมาเนี่ยตัวของ steph ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีการทำแต้มมากที่สุดของลีกเลยถ้าเกิดยังคงทำได้แบบนี้นะครับ Golden State Warriors ก็ลุ้นกันสนุกแน่นอน
อือฮึ
คนที่เหลืออื่นๆนะครับก็ถือว่าพยายามทำเต็มที่อย่าง rookie แบรนดอนโพเชมสกี้วันนี้การยิงไม่ค่อยดีครับ field goal ไม่ค่อยดี
อือฮึ
แต่เขาไม่เคยหายไปจากเกมเราจะเห็นเขาวิ่งป่วนไปหมดเลยครับเดี๋ยวก็ rebound เกมบุกได้เดี๋ยวก็สวนเกมเร็วเดี๋ยวก็ดักเกมฟาวเกมบุกได้นี่ถือว่าเป็นประโยชน์ของแบรนดอนโพเชมสกี้มากๆเลยแอนดรูว์วิกกินส์ไม่พูดถึงไม่ได้ครับวันนี้ ยี่สิบ แต้มโดยการยิง field goal ระดับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เล่นทั้งเกมรุกเล่นทั้งเกมรับนะครับถ้าเกิดแอนดรูว์วิกกินส์เป็นแบบนี้เนี่ย Warrior ยิ่งสนุกมากๆเลยน่าเสียดายอยู่นิดเดียวเองที่ในช่วงแรกๆนะครับตัวของโจนาธานคูมิงกาเนี่ยเหมือนจะเร่งตัวเองไปนิดนึงเหมือนพยายามจะทำแต้ม
อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยอาจจะหลุดจังหวะของตัวเองไปแต่เจ้าตัวก็ยังคงทำแตะระดับสองหลักได้นะครับวันนี้ทำไปสิบกว่าแต้มก็ถือว่าก้าวขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองต่อเนื่องครับร่วมกับเดรมอนกรีนคนนี้เนี่ยเหมือนเป็นออเคสตรานะเป็นคนแบบบรรเลงทุกอย่างให้กับทางทีมครับทำแต้ม
อืม
rebound assist เราเห็นการยิงสามคะแนนด้วยทัพสำรองก็ยอดเยี่ยมวันนี้ต้องชม rookie อีกคนหนึ่งครับนั่นคือเทรสแจ็กสันเดวิสวันนี้ทำไปถึง
ค่ะ
สิบเจ็ด แต้มนะครับในค่ำคืนที่เป็นวันเกิดของตัวเขานะครับครบ ยี่สิบสี่ ปีเต็มเทรสแจ็กสันเดวิสเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับเดี๋ยวก็ pick and roll เดี๋ยวก็ roll ก็ไปวางบอลยัดห่วงบ้างแตะ tip in ทุกอย่างดูดีไปหมดเลยติดอยู่นิดเดียวเองครับนั่นคือเคลย์ทอมสันวันนี้เนี่ยโอ้โหลุ้นเคลย์อยู่คนเดียวเลยเมื่อไหร่แต้มแรกของตัวเขาจะมา
อืม
ก็มาในช่วงครึ่งหลังนะครับวันนี้ยิงสามคะแนนลงไปลูกหนึ่งมีสามแต้มแต่ในภาพรวมก็ถือว่าเขาพยายามช่วยทีมเต็มที่นะครับทั้ง
ค่ะ
rebound ทั้งสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มและยังมีอย่างดาริโอซาริชโมเสสมูดี้บรรยากาศในทีมตอนนี้ของ
อือฮึ
Golden State Warriors ดีขึ้นจริงๆครับแม้กระทั่งสตีฟเคอร์นะครับยังชื่นชมไม่ขาดปากบอกว่าสเตฟเฟนเคอร์รีเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีทักษะในการเล่นครบเครื่องและดีที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาเลย
ดีนะ ค่ะ อือฮึ
ก็ถือว่าเป็นการยกย่องนักกีฬาของตัวเองมีกำลังใจขึ้นมาเลยนะ แฟนๆเห็นวันนี้ก็ happy
ค่ะ
โหยิงสามคะแนนแต่ละลูกในสนามเฮกันลั่นจริงๆครับ
โหดมากๆค่ะ
และหลายๆคนก็ถามเข้ามานะครับว่าทำไมวันนี้ไม่เห็น จี พี ทู Gary Payton the Second
อืม ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยสบายก็เลยพลาดการลงสนามแต่ในเกมวันพรุ่งนี้เนี่ยตามข่าวคือลงแน่นอนเจอกับชาร์ลอตต์ฮอร์เนสและอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือคริสพอลนักกีฬาตัวหลักอีกคนหนึ่งของทีมที่บาดเจ็บยาวมากเลยครับบาดเจ็บที่บริเวณแขนบริเวณมือเนี่ยแหละครับทางสตีฟเคอร์เองเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าหลังจากจบเกมในบ้านอีกสองเกมข้างหน้านี้เนี่ยที่จะเจอกับชาร์ลอตต์ฮอร์เนสและก็เดนเวอร์นักเก็ตส์ ออกไปเป็นทีมเยือนเนี่ยในช่วงที่ออกไปเป็นทีมเยือนในครั้งหน้าครั้งนี้เนี่ยพวกเขาน่าจะได้คริสพอลครับกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นเกมไหนเราต้องมาติดตามข่าวกันต่อ
อืม ค่ะ เพราะว่าตอนนี้คริสพอลก็ลงซ้อมแบบเต็มทีมแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราก็มารอติดตามชมกันอีกทีหนึ่งชัยชนะในวันนี้ค่ะ เป็นเกมที่ชัยชนะเกมที่ เจ็ด จาก แปด เกมหลังสุดของ Golden State Warriors ไล่จี้อันดับที่เหนือกว่าติดๆเลยนะคะ
อือหือ
นั่นก็คือ แอล เอ Lakers นั่นเองอันดับ
ใช่ครับ
เก้า อันดับ สิบ ตอนนี้ Warriors ไล่จี้น่าดูเลยค่ะ และสำหรับเกมหน้าเพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ วันพรุ่งนี้ สิบโมงครึ่ง แอล เอ Lakers เปิดบ้านรับการมาเยือน San Antonio Spurs อย่างที่บอกค่ะ เรามี เอ็น บี เอ League Pass แจกฟรี ยี่สิบ สิทธิ์นะคะ เราจะเริ่มแจกตั้งแต่ช่วง สิบโมงยี่สิบ ใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกของช่อง twenty-three Mania ใน Playback อย่าลืมไปสมัครง่ายมากใช้เพียงแค่อีเมลเท่านั้นเอง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือทีเด็ดของเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สนุกอะ
มัน